อ่ะและถ้าเกิดว่าโรนัลโดเนี่ยย้ายมาอยู่กับแมนยูจริงๆ เขาจะไปเล่นในตำแหน่งไหน เออในตอนนี้นะครับแมนยูมี สาม ประสานในแดนหน้าอย่างมาคัส แรชฟอร์ด เมสัน กรีนวูด และอังโตนี่ มาซิยาล รวมถึงกองหน้ารุ่นเก่าอย่างเอดิสัน คาวานี่ อย่างแรกนะครับ สาม ประสานอายุยังน้อย ฟอร์มไม่คงเส้นคงวา โดยเฉพาะกับอองโตนี่ มาซิยาลนะครับ ที่ปีนี้ฟอร์มคิดจะตกก็ตกไปจนถึงขั้นเป็นตัวสำรอง แต่พวกเขาก็ยังโชคดีนะครับ ที่มีกองหน้ารุ่นเก่าอย่างเอดิสัน คาวานี่ที่กำลังท็อปฟอร์มคอยประคับประคองและถ่ายทอดประสบการณ์ให้ทั้งในสนามและนอกสนาม แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ดูเหมือนว่าคาวานี่เนี่ยจะอยู่แค่ปีเดียว หลังจากที่พ่อของเขาเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าลูกชายอยากจะกลับไปค้าแข้งที่อเมริกาใต้กับโบคาจูเนียร์เพื่อที่จะได้อยู่ใกล้ชิดกับครอบครัว และเมื่อเป็นเช่นนั้นมันจะทำให้เกิดช่องว่างขนาดใหญ่ตรงหน้าเป้าของแมนยูทันที และมันจะดีมากๆเลยถ้าหากว่าพวกเขาเนี่ยได้คริสเตียโนโรนัลโดเข้ามาเสียบตรงตำแหน่งนี้ และไม่ต้องสงสัยเลยว่าแมนยูจะได้ประโยชน์ขนาดไหน ทั้งสถิติการยิงประตู และเหล่าผู้เล่นอายุน้อยของแมนยูก็จะได้ประสบการณ์จากโรนัลโดไปอย่างเต็มที่แน่นอน ประจวบเหมาะกับสถานการณ์ที่ตอนนี้ตระกูลเกลเซอร์ตกเป็นผู้ต้องหาของแฟนบอลผีแดง จากกรณีที่พาทีมไปมีส่วนร่วมกับยูโรเปียนซูเปอร์ลีกแต่ถึงแม้ว่าจะมีการถอนตัวถอนใจออกมาเป็นที่เรียบร้อย แต่แฟนบอลปีศาจแดงก็ยังรู้สึกหัวร้อนอยู่ดี ซึ่งเห็นได้จากป้ายขับไล่เจ้าของชาวอเมริกัน ที่ผุดขึ้นมาเต็มหน้าสนาม รวมไปถึงโลกออนไลน์ ถึงขนาดที่ใครหลาย ๆ คนก็ออกมาบอกว่า เฮ้ย ถ้าหากไม่จริงใจกับการบริหารงานจริง ๆ อ่ะ ก็ขายสโมสรเถอะ ขายให้กับเศรษฐีน้ำมันจากตะวันออกกลางก็ได้ ด้วยสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้ ถ้าหากว่าตระกูลเกลเซอร์เนี่ยอยากที่จะหาทางออก และซื้อใจแฟนบอลอีกครั้ง โปรเจกต์การดึงคริสเตียโนโรนัลโดกลับมา จึงเป็นทางออกที่น่าสนใจมาก ๆ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่าความสัมพันธ์ของคริสเตียโนโรนัลโดกับแมนยูนั้นมันแน่นแฟ้นมาก ๆ โรนัลโดมองแมนยูไนเต็ดเปรียบเสมือนบ้านหลังที่ สอง และครอบครัวที่ สอง ของเขา ส่วนแฟนบอลผีแดงก็มองโรนัลโดเป็นตำนานและเป็นหนึ่งในครอบครัวผีแดงมาโดยตลอดเช่นกัน โดยโรนัลโดนะครับเคยออกมาเปิดเผยว่า ตอนที่เขาเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดนั้น แม้ว่าจะเล่นห่วยขนาดไหนก็ไม่มีแฟนบอลคนใดโห่ใส่เขา ต่างจากที่สเปน แม้ว่าจะเล่นในบ้านของตัวเอง เขาก็ยังโดนโห่และแสดงความไม่พอใจอยู่หลายครั้ง นี่แหละครับคือสิ่งเล็กๆ น้อยๆที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของแฟนบอลผีแดงกับคริสเตียโนโรนัลโดว่ามันแน่นแฟ้นขนาดไหน นั่นแหละครับถ้าหากว่ายูไนเต็ดหันมาจริงจังกับดีลนี้ มันก็คงจะสามารถซื้อใจแฟนบอลได้ไม่น้อย เพราะว่าการที่ได้เห็นคริสเตียโนโรนัลโดกลับมาวาดลวดลายให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้ง